พันเตคะขอโอกาสค่ะเมื่อวานที่พันเตอธิบายเรื่องปฏิจจาค่ะที่ว่าคือคนเราเนี่ยพอเห็นทุกข์ถึงจะเกิดศรัทธาค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้พอฟังแล้วเนี่ย มันก็คิดตามแล้วมันก็มีความคิดของตัวเองอย่างนึงอะนะคะว่า คือบางทีอะพอคนเราอะพอทุกข์ปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็จะเกิดศรัทธาแต่พอกลับสู่สภาวะปกติอะคือพอเราผ่านทุกข์มาเนี่ยแล้วพอเรามาใช้ชีวิตปกติที่ว่าเราแก้ปัญหาทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยมันเหมือนจะสุขกว่าเดิมเพราะเหมือนมันผ่านเรื่องเลวร้ายมามันก็เลยจะสุขกว่าเดิมแล้วมันก็จะเพลิน
อ่าฮะ
ตรงนี้ค่ะคือมันเป็นอะไรที่ทำให้การปฏิบัติอ่ะมันเหมือนมันถดถอยถ้าเราเพลินแล้วก็ปัจจัยอีกอย่างนึงที่มองเนี่ยคือบางทีเราปฏิบัติอ่ะมันเป็นความเคยชินแต่เราไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งว่าทุกข์ในความหมายของพระศาสดาคืออะไร
อ่าฮะ
ตรงนี้มันเหมือนเป็นเครื่องขวางอย่างนึงที่ว่ามันทำให้บางทีที่เราปฏิบัติไปเนี่ย คือมันเป็นความเคยชินเราคิดว่าเราเข้าใจและเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากให้แบบเหมือนว่าถ้าพันเตพอมีพระสูตรอะไรที่คอยเตือนสติอะค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อวานมานั่งพิจารณาเนี่ยณวันที่ทุกข์เกิดศรัทธาแน่นอนแต่พอณวันหมดทุกข์อะถ้าเราไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับมารเราก็จะเพลิน คือถ้าเราไม่เข้าใจความหมายที่พระศาสดาต้องการบอกจริงๆว่าทุกข์คืออะไรอ่ะมันเลยทำให้เรามองไม่เห็นว่าตอนเนี้ยเราอยู่กับที่นะ
อ่าฮะใช่ โน้ตมองเห็นภาพรวมได้ดีมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอเราทุกข์ตรงนี้ใช่ไหมพอเรามาปฏิบัติธรรมเราก็เกิดความสุขและอย่างที่โน้ตบอกเลยมันก็จะมีความคิดว่าโอ้เราสุขยิ่งกว่าเดิมอีก ทุกอย่างคนรอบตัวเราดีหมด กิจการงานของเราดี แต่ตรงนี้มันทำให้เราเพลินละอีก step นึงละ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยยากมาก ที่เราจะต้องทำคือพัฒนามาดูตรงนี้ ทุกข์เพราะปรุงแต่ง เราจะหยุดแค่ทุกข์เพราะทนได้ยากนะ ถ้าเราไม่เห็นทุกข์ตัวที่สองเนี่ย มันไปต่อไม่ได้นะ มันก็เพลินไง
ขอโอกาสค่ะพอด้วยความที่แบบว่าหนูมาใคร่ครวญพิจารณาแล้วอะคือเราก็ต้องตรวจสอบตัวเองด้วยว่าเราเข้าใจทุกข์ของพระศาสดาถ่องแท้ไหมในความหมายไม่นั้นมันจะเป็นเครื่องขวางกั้นให้เราไปต่อไม่ได้เพราะว่าเราจะหลงสำคัญตนว่าฉันเข้าใจแล้วมันจะทำให้เราอยู่กับที่ตรงเนี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ไงพันเตถึงแนะนำไงว่าไปทำความรู้สึกอะ ว่าความสุขมันเป็นทุกข์ได้หรือยัง พันเตเน้นตลอดเลยว่า สุขเวทนาเนี่ยมันรู้สึกจริงๆยังว่ามันเป็นทุกข์ นี่แหละคือทุกข์ตัวเนี้ยเรามองไม่ค่อยเห็นนะทุกข์เพราะปรุงแต่ง ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นทุกข์ตัวแรกกันแหละ พอเป็นทุกข์ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมมาทำจิตใจให้สงบ พอจิตใจสงบดีแล้วชีวิตดีขึ้น กลับไปเหมือนเดิมก็เหมือนกับกลุ่มสมณพราหมณ์กลุ่มพวกที่สองอ่ะ ก็คือเหมือนเขาหลบไม่จริงอ่ะ หลบจากมารไม่จริง มันก็เหมือนย่ำอยู่กับที่อย่างที่โน้ตบอกอ่ะ มันก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ขอโอกาสค่ะก็อย่างหนึ่งอะค่ะพันเตเหมือนว่าคือพอเราใคร่ควรละว่า เหมือนที่บอกพันเตว่าถ้าเราไม่รู้ความหมายทุกข์จริงๆเนี่ยเราก็จะปล่อยเลยผ่านแล้วเราก็จะเพลินเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีความสุขนะอยู่อย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครตรงเนี้ยค่ะถึงบอกว่าพอผ่านทุกอย่างมาเนี่ยเราจะดึงตัวเองกลับมาเนี่ยเพราะว่าความสุขความสบายที่ได้เนี่ย
ใช่
จริงๆระดับมันเท่าเดิมแต่เรารู้สึกเองว่าโอ้โหมันสุขเหลือเกินถ้าใครเคยผ่านความทุกข์มากๆแล้วพอแบบว่าทุกอย่างคลี่คลายได้จะรู้สึกอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันจะทำให้การปฏิบัติไม่ไปไหนมันจะเพลิน
ใช่
ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือ ลูกเริ่มโต แล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าการที่เราพูดกับเขาอย่างเดียวอ่ะมันไม่เห็นภาพ
อ่า
ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำ
อ่าใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ปากิมเขาชินนะคะพันเต
ใช่ใช่
ชินว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแม่ก็ทำแบบเนี้ยมาเรื่อยๆไม่อยากว่าพอโตขึ้นปุ๊บ
อ่า
หักดิบมาจะมาถือศีลแปดละเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแอนตี้ไม่เข้าใจทำไมก็เลยค่อยๆเว้นระยะจากเขาไปทีละนิดทีละนิด
อ่าอ่า อ่าอ่า
พอเมื่อเช้าเขาก็ถามว่าก่อนมาวัดอะค่ะยังกอดได้อยู่ไหม
อืม
บอกว่าให้กอดได้จนถึงวัดถ้าถึงวัดแล้วห้ามยุ่งกันแล้วนะห้ามกอดแล้วนะให้จูงมือได้นิดนึงโดนมือได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อยๆให้เขาละโดยที่เหมือนแบบไม่อยากให้เขารู้สึกแอนตี้อะค่ะ
อ่า อ่า ใช่ถูกแล้วถูกแล้วก็คือ ถ้าเรายังบริบูรณ์ไม่ได้ก็เหมือนกับพระเวสสีไง เห็นปะเขาไม่ได้ถืออุโบสถนะ เขาค่อยๆตอนแรกศีลห้าก่อนลดการเสพเมถุน แล้วก็มาทานหนเดียวเห็นไหม ค่อยๆทีละข้อละข้อ เราต้องมี วิธีที่จะปฏิบัติ บางทีเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็เห็นผลเองแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแล้ว อย่างที่โน้ตเห็นก็ถูกแล้วก็คือ เราต้องทำจริงๆไม่ใช่แค่ว่าให้มันเป็นทฤษฎีอ่ะ ไหนๆพวกเราก็มาสู่แนวธรรมะแล้วเนาะ คือพวกเราก็ต้องการหลุดพ้นกันน่ะ ต้องจริงจังแล้วแหละ อย่างที่ตายนะสูตรไง ที่เทวดามาหาพุทธเจ้านะ ถ้าบุคคลจะพึงทำความเพียร พึงทำความเพียรนนั้นจริงๆพึงบากบั่นทำความเพียรนั้นให้มั่น เพราะว่าการบรรพชาที่ปฏิบัติย่อหย่อน ยิ่งเรี่ยรายโทษดุจธุลี พระพุทธเจ้าก็ให้ภิกขุทั้งหลายจำไว้ด้วย ถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องทำจริงๆอย่าทำเล่นๆ
โยมขอโอกาสค่ะโยมจะขึ้นใจอยู่ว่า ใจต้องเด็ดเดี่ยว
ใจเด็ดเดี่ยว
ใจเด็ดเดี่ยวค่ะแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยไม่นานนักเนี่ยตรงเนี้ยโยมติดใจอยู่สองคำแล้วโยมจะเอามาใช้กับโยมประจำโยมว่าอะไรเกิดขึ้นกับโยมโยมจะต้องเอาชูประเด็นมาว่า ใจต้องเด็ดเดี่ยวหนึ่งมาคือใจเด็ดเดี่ยวแล้วอะไรก็ผ่าน โยมขอโอกาสที่ว่าพูดเรื่องทุกข์อะค่ะ โยมก็เลยไปมองเห็นว่าทุกคนนะทุกข์ก็มีกันทุกคนแต่ว่ามันไม่ถึงสาหัสสากันที่ว่าเขาจะต้องเดินออกมาจากตรงนั้น แต่ถ้าเขามาปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าเขาเห็นทุกข์จริงๆแล้วเนี่ย แล้วเขามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแม้แต่จิตเขายังไม่คิดเลยว่าเขาจะกลับไปอีกอะ เพราะตรงนั้นเขาจะมองเหมือนหลุมมูดคูดเลยอะค่ะ ค่ะเหมือนว่าสิ่งนั้นอะมันเป็นของเหม็นของสกปรกแล้วเรายังจะเอานิ้วไปจิ้มหรือเอาตัวเราไปลงอีกเหรอค่ะ
ใช่ใช่วันนั้น ภพเปรียบเหมือนคูถอ่ะ บางทีเราอ่านเราเข้าใจแค่บทพยัญชนะไงแต่สภาวะข้างในมันไม่เห็นไง ถ้าเราเห็นภพเหมือนคูถอ่ะบุคคลนั้นจะกลับไปไหมไปเสพกามไหม
ใช่ ใช่
ไม่มีทาง
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากไง